แบบขึ้นก็เห็น
เอ้า
เห็นเป็นโตขึ้นย่างย่องขึ้นนี่นะอ้ายเอื้อย
โอ้ยเว้าแล้วขนลุกเลยอีหล่ะ
แต่กันบ่กล้านอนแต่เก่าน้องก็นอนอยู่ค่ะ
โดย
แต่ว่าแม่น่ะบ่ให้นอนบัดนี้น่ะมันบ่ดีเวลาน้องนอนก็น้องน้องหามักเหลือมักไหลหั้นนะ
เออ
แบบคือแม่มีแนวมาเต่งนี่นะ
โดย
อ้ายเอื้อน้องก็เห็นตลอด เห็นคนค่ะ
เอา
เห็นเสียงไห้เสียงฮ้องเวลานอนก็ แบบเฮ็ดให้
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตากะมาหาน้องแพรวาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าได้ยินข่าวดีทั้งเพิ่นเฮ็ดห้องนุ่งห้องน้ำเนาะ แล้วแต่โดนบ่ได้ว่าแนวใดสาวบุญตาก็บ่ได้มาโดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ดูอาจังใดกะเข้าไปหาเพิ่นก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ ดีไปทางนี้กะห้องน้ำห้องในเพิ่นคือสิแล้วเด้อบ่เด้อได้ๆปะ สำเร็จคักแล้วบ่เนาะโดย เยี่ยมยามเพิ่นก่อน โอ้ไผเด้เนาะพี่น้องเพิ่นบ่มื้อ สบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดย จะได้อยู่ดีมีแฮงบ่ล่ะ
อยู่ดีมีแฮงอยู่ค่ะ
ไข้ละบ่อันนั้นเจ้า
พอนะ
พอนะ
กินยาตลอดได้ซะ
เออ
มันก็ไข้ กินยาแล้วก็อมยา อมน้ำ
โคน่ะก็เกี่ยวกับไข่บ่ตะกี้อะ
แม่น
เออโดยใช้น้องใช้ลูกสาว
ลูกสาวอยู่เทิง
เออ
สบายดี
อ่ะสบายดีแหละใช้ลูกใช้ลงมาคุณน่ะพ่อแม่พี่น้อง
ลงมาลูกลงมา
ลงมาลูกล่ะ รู้จักสบายดีเนาะ ลงมาแล้วล่ะเด้อ ลงมาลูก ห้องน้ำแล้วโดดแล้วบ่หลาน
แล้วโดนแล้ว
เออพร้อมใช้งาน
โดย แต่ว่ายังทากระถางอยู่
เลย
<laughs> ยังบ่มีกระถาง
เออบ่มีทางบ่
ใส่ห้องน้ำโดย
โดย ก็ใช้งะใช้ได้บ่หลาย
โดย ถ้าได้กระถางก่อน
จังสิเปิดน้ำใส่เต็ม
แม่น
บ่ชุมเจ้าอาบน้ำพุ่นแล้วเนาะนางเนาะพุ่นเนาะ
โดย
เออยังอาบพุ่นอยู่เอาสำบายดีป้าลุงลูกล่ะ
บายดี
ป้าลุง
บายจึง
โอ้บ่ว่าใกล้หรือไกลเนาะอีหล่าสบายดีเด้อว่าสิ
อย่าเอาดีเด้อ
โดยป้ามารยาทดีแท้นี่ โอ้อะมีขนม
ใจเด้อ
มาฝากเพิ่น
ใจเด้อ
นบมือก่อนไหม
ใจเด้อ
โดย <laughs> เป็นตาแพงเนาะเว้าเป็นแท้ ตะกี้อายอยู่ได้เนาะนะ
แม่นเพิ่นมาดุๆก็บ่อายได้เลย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ญาติ
เว้านำแวะๆโลดแหละ
โดย เอาไปแบ่งหมู่บ่ รู้จักแบ่ง
โดย
อันนี้เพิ่น <laughs> เออเลยก็คน4 ปีแล้วเนาะ
แม่น
ทางตัวน้อยซื่อ เออวันนี้อันกินยาเรื่อยๆบ่นะ
แม่นกินยาคุมื้อคุมื้อแหละ
เออ
เช้าเที่ยงแลงแหละ ยามันเจ็บหั้นนะ
โดย โดยโดย ก็มันเจ็บแต่ว่าทางเจ้าก็ไปรักษามาแล้วเนาะยังมียากินอยู่เนาะ
โดย โดย
มีหยังลูกอะนะ อีหยังอะนี่
โต
ปีโป้ เพื่อไอ้เพิ่นนั่นล่ะ มันคาคอได้ลูก คอยกินเด้อ ก็คือเพิ่นนี่ก็เนาะฉลาดว่ายังหัวยุ่งได้มื้อนี้บ่มึงอ่ะ
นอนหากระตื่น
เออหานอนบ่
ก็ยากแท้
เออ ดึงออกเออ ใช้ทั้งแม่เจ้าไปใช้สลับ
เราไปภาคสวนสวนน้อย
เจ้าส่วน บ่ค่อยได้มามันบ่
โดยน้ำท่วมของเรานะ
มาเป็น น้ำท่วมเลย
แม่นน้ำท่วมแล้วมาบ่ได้
มันเป็นห่วยบ่นาง
เราก็อยากมาอยู่ แม่น
โดยโดย น้ำท่วมก็มาบ่ได้จำเป็นต้องนอน
โดย
เรามาดูอยู่บ่ช่วงนี้นะ
อันช่วงนี้หันละมาดุอยู่ช่วงนี้นะ
เออมาช่วงเจ้าเป็นนั่นแหละเนาะนะ
แม่น
โดยโดย
คันเจ็บแห้งแล้วก็มาเบิ่งคันว่าเออสบายดีอยู่แล้วก็
เออ
บ่ได้มา
โดยใครแล้วก็บ่มา
แม่นแล้วก็ยากน้ำรถน้ำรางแน่นะ
ย่างบ่มาเท่าใด
รถก็ แล้วขี่รถ
โอ้รถ
แต่รถการมาบ่ทันสิได้ก็ตายตายอยู่ชุดทางหั่น
เอา รถน่ะ
แม่น แปลงอยู่ชุดทาง
ไกลบ่จากบ้านไปนี่นะ
ภาคขัวเซ
โอ้ภาคหัวเซพู
โดย
เอาเอื้อยว่าเฮ็ดแถวบ้านเฮาบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เออไปเผาสวนให้เขา
โดย
เดือนหนึงเท่าไหร่ก็แม่เจ้า
เดือนหนึ่ง2 ล้าน
2 ล้านเนาะ ก็คือทางเจ้าก็บ่ได้ค่อยไปหากินแน่เนาะช่วงนี้
โดย แม่น
เพราะว่า แขกคนมาหาดุเนาะ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นมาทางไอ เพิ่นมาบ่เห็นก็เอ้าเนาะก็เสียเวลาเพิ่นเนาะ
เท่าเอื้อยไปบ่ได้จังได้ไปนำเอื้อย
อัน
ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้หาหยัง
โอ้บ่กล้าไปบ่ผู้เดียว
แม่มันไกลเด้
เออ
ยัง น้องก็บ่มีรถแน่ก็สิไปผู้เดียวพุ่น
โอ้อาศัยรถเอื้อยบ่
มันอยู่โรงงานน้ำตาลพุ่นหาหน่อไม้ก็หลังโรงงานน้ำตาล
เอาไปหาพุ่นบ่
แม่นมานี่มันบ่มี
ก็คือตกเป็นอันบ้านอื่นแล้วเนาะนางเนาะ
แม่น
โดยเป็นจังได๋ซะอันค่าว่าเปิดใจนี่มีผู้ อันนั้นล่ะบ่
ก็มี
จริงใจล่ะบ่
ก็ยังนะ
ยังบ่
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจริงใจหรือบ่ก็หลายคนอยู่ที่แชตมาก็
เออ แต่ทางก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะนางเนาะ
แม่นเพิ่นก็แชตมาถามข่าวคราวอาการน้องเจ็บเป็นนี่แหละ
โดยก็บ่ฟ้าวคิดดอกเนาะเฮาตั้งเฮาก็ปิ้นปัวมันดีมันเศร้าเนาะนาง
แม่น โดย
โดยก็คือว่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็น้องก็ยังเป็นออดๆแอดๆอยู่ก็เปิดใจก็ล้มไปก่อนพอน้องเพิ่นน่ะ ชีวิตเจ้าจังดีขึ้นมาเพราะว่า
แม่น
แบบเจ้า เว้าง่ายๆซะเนาะก็เสียเสาหลักขาดเสาหลักก็คือ
โดย
ทั้งผัวทั้งลูกอะทำใจบ่ได้ก็มีคู่มีคน แบบว่ามาเบิ่งมาดิ้นนำก็ดีใจบ่นาง
โดย
ดีๆแล้วเนาะ ก็คุยไปก่อนดูใจไปก่อนเนาะนางเนาะ
โดย
แต่สมมุติอ้าวแบบมีคนมาจริงจังก็สิจริงอยู่บ่
ก็จริงใจนำเพิ่นอยู่ถ้าเพิ่นว่าจริงใจกับเราหั้นนะ
โดย
จริงใจก็ต้องรักลูกรักครอบครัวนำเดะ
โดยเพิ่นต้องรับได้ทุกอย่างเนาะ
แม่นรับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ว่าดอกสิให้รับฮอดอันว่า ฮอดเอื้อยฮอดหยังเนาะก็คือในครอบครัวเฮานี่แหละเนาะนาง
โดย แม่น
โดย ก็ต้องเข้าใจเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าสิว่ารับภาระเบิดได้เนาะบ่ว่าปานนั้นดอก
แม่นแล้วแม่น
โดย รับครอบครัวเฮาได้ฮักลูกฮักแม่ก็ต้องฮักลูก
โดย
มื้อใดสิไปต่อยาบัดยังโดนบ่
ยังมันยังบ่เบิดเดะ
ต้องให้กินเบิดบ่
แม่น
ยาตัวนี้คือยาปัวคอแล้ววะนะ
แม่นแบบน้องเจ็บนะบ่ได้หาว่าไปต่อหั้นนะน้องเจ็บแล้วน้องไปซื้อเอาอยู่คลินิก
โอ้
เจ็บคอแล้วไปซื้อเอาอันมันอยู่ได้ก็น้ำยาอมเด้เราอมยา
โดย โอ้ต้องอม
แล้วมันเซาโลด
โดย ต้องอมเนาะ
โดย พอกินนี่ก็มันก็บ่ปานใด
โดย ก็คือทางน้องเพิ่นกะหลายผู้หลายคนแหละเนาะผู้ใหญ่ใจดีซอยมาเนาะนาง
โดย
ทางห้องน้ำกะแล้วแล้วเนาะ
แม่น
ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ <laughs> เห็นเพิ่นมือแรกกะโอ้ยเนาะนางเนาะเห็นเจ้ามือแรกอะเนาะ
โดย
มามื้อนี้ก็เห็นน้องเพิ่นยิ้มแย้มแน่แล้วเนาะก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ได้ลูกเอาไปปั่นกันเด้อบ่ฮู้จักปั่นอยู่บ่
ฝัน
ดีจักคนลูกล่ะ โอ้ยเนาะดีใจกระเบิ่งกระบือ <laughs> คือหาลูกหามีอยู่มีกินก็ดีใจเนาะนางเนาะ
โดย คือแต่เก่าโลดหมู่กินขนมก็ซ้อมแต่ปะ เพราะว่าหาเงินหาคำมาก็ได้แต่ซื้อข้าวบางทีก็ซื้อให้ลูกอยู่หั้นนะ
โดย ซื้อกะมือซื้อมือบ่แล้วเนาะนางเนาะ
แม่น
โดย บ่อีดะทางป้าถามนี่ลูก เจ้าเคยได้กินอยู่บ่ตะกี้น่ะ
กึม
เคยกิน หังบ่ได้หลายบ่หรือใดๆอ้าวเว้าเบิ่งดู
ใจหาย
ได้หลายค่าเพิ่นมาให้นี่บ่
อืม
โดยสิได้แต่กี้ได้ซะแต่แม่แต่เพิ่นบ่ทันมาได้ซะลูก
โดยแล้ว
อายแล้ว <laughs> อายแล้วว่าบ่เป็นเนาะ เด็กน้อยกำลังฮู้จักเว้าฮู้จักว่าเนาะ คือแม่ตู้ก็บ่ได้คอยมาดุเนาะทางแม่เพิ่นก็ได้
เข้ามาก็ยากแล้วก็ยากนำรถเราหั่นแหละ
มาแล้วก็เพมาแล้วก็เพเนาะรถก็ได้
แม่นมันเข้าดงอีกเด้ทางนั้นมันความห้วยความห้องหั้นนะ
บ่แม่นเข้าในอันบ้านเก้งแฮดในดงมะอื้อพุ่นบ่นะ
บ่มันขึ้นไป
โอ้ขัวเซผู้
โดย
ข้ามไปพุ่นก็สิเป็นท่าแขกบ่ได้แล้วล่ะเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องแพรว่าเพิ่นก็เพราะว่าถ้ามาก็คือว่าแหละรถบ่ดีก็ต้องโทรเอาบ่นะมีอยู่บ่โทรศัพท์
แล้วมีอยู่
คือทางน้องก็ได้อันโทรศัพท์เจ้าอันนั้นเนาะ
โดย
แต่เฟซนี้
บางมื้อมาก็จูงจน4-5ลักพุ่นแหละ น้ำมันเบิดแต่ว่า
โดย ตอนเพิ่นขี่มาก็บ่ได้เบิ่งบ่จ้ะ
ก็บ่ได้เบิ่งนะคันเบิ่งก็แบบ
ต้องเปิดเบิ่ง
มันไกลจากกันปั๊มน้ำมันหั่นนะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็เบิ่งอยู่
โดยโดย
มันไกลบัดนี้เพื่อจะฮอดปั๊ม
โดยคือดีมุกดีใจนำน้องเนาะก็ได้ที่ละอย่างก็ยังดีเนาะนางเนาะได้ห้องน้ำเมื่อก่อนไปถ่ายใช่จ้ะขออนุญาตเด้อ
ได้อยู่เฮือนเอื้อย
โอ้เขาน้ำหมู่
โดย
วันนี้ก็มีห้องน้ำตัวเองแล้วเนาะ
โดย
โดยก็เขาน้ำเพิ่นกับบุคักคือของเฮาได้เนาะ
แม่
อันนี้ก็สบายได้ไหวเนาะนะ
กับใส่น้ำหนึ่งกับกันใส่ดุอะไรก็แบบเพิ่นก็ว่าแหละนะใส่ก็บ่เต็มที่แล้วน้ำก็
เดี๋ยวป้าจะไปเบิ่งของน้ำเจ้าคักบ่เนาะคือสิคักอยู่ดอกเนาะล่ะเนาะเออป้าพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้อคักแท้นี่เนาะเออแห่ทรายนี่ก็เหลือได้ล่ะบ่
เหลือ
โดย ดินจะคุ้งแดนเลยบ่คุ้งเลยเนาะ
โดย
ดีแล้วนี่มันสิเป็นห่มได้เนาะยางเนาะเวลาแดด
ยังบ่ได้ถังดอก
โอ้
ทางสมุกตะวันเขาว่าสิซื้อมาให้
ยังบ่มีทางเนาะโดยโดยค่อยเป็นค่อยไปละโอ้ได้ชักโครกอย่างดีเลย เนาะ
โดย
แม่เพิ่นมาแต่บ่มาเห็นนะบ่ของน้ำนี่
มาเห็นแล้ว แต่ยังบ่เห็นตอนแล้วค่ะ
เออแม่นะคือสิดีใจได้อนางเนาะ
ดีใจแล้ว
โดยโดยค่ะยังแต่พุ่นน่ะเฮือนซานเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ยังกะเซเนาะนางเนาะเมื่อคืนฝนตกบ่ได้หัวบ่น่ะ
ตกนอนบ่ได้
หัวบ่
ตกกันประมาณจนฮอด2 โมง 3 โมงนอนบ่ได้เลย
เออ
เปียกจนเบิดหนามเบิดนอนก็ได้
เออหัวบ่
แม่น
โอ้ที่ตากผ้าห่มมันเปียกบ่
แม่น
เออพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ในก็
โดย
พระมันทั่วไปเลยนะเพราะว่าอยู่ในอยู่นอก
โดยเอาลูกไปเนี่ยเอาลงเสือนะลูกลูกสบายดีก่อนลูกสบายดีเมื่อไหร่มาแต่ใช้ลูก ฮะ
อาบะ
มาแต่เฮือนบ่โอ้โดยสิได้เฮ้ย
โด
โอ้เอาปีโป้น้ำน้องน้ำเอื้อยอันนั้นเด้อเอื้อยหยังลูก เอื้อยหยังจะฮู้บ่ชื่อแล้วนะ
ตัว
เอื้อยหมี
อามี
เด้อ โดยเอาสบายดีเด้องามนะ เอ้ยสบายดีเด้อไปเอาขนมน้ำเพิ่นนะลูกเด้อ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเว้ยเนาะ ก็สิตกห้ำอีกแล้วในวางเดินระหว่างเดินทางนี่ก็ได้เนาะโดย โอ้ทางนี้ก็ ถึงเฮือนหัวเบิดเลยตีนาง
แม่นหัวทั้งหัวทั้งฟ้าและคือว่าหลังพิธีกันนี่ก็
โดย
มันสิไปบ่แล้วมันสิหักสิขาดบ่เลย
ไปขออนุญาตเอ้ยขออนุญาตขึ้นเบิ่งเด้อ
โดย
ไปจ้ะให้เพิ่นพาขึ้นเบิ่งว่าเฮือนหัวเนาะผู้น่ะอันนี้ก็พากระจาดเพเบิดบ่อีหลาน
แม่น
เอาไปตองกรุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบ ตะกี้หั่นแหละเนาะโดย หัวเบิดแล้วนี่เนาะ โดยพุ่นน่ะอันนี้ก็เปียกเบิดได้ล่ะเนาะเนาะ
แม่นเปียกหมดเลยแหละ
ผู้ ตรงนี้เจ้าสิไว้อันนั้นบ่กะเก็บเครื่องเก็บเสื้อผ้าเนาะ
เสื้อผ้า โดย
โดยอยู่ภายสิหนึ่งข้าวบ่
แม่น
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะนางอิหยังคือว่าเดียวเห็นชั้นมันอันนั้นมันเข้าในหันบ่
ก็ข้าวอยู่
โดย
แถวน้อยแล้วมันหัว แล้วมันพระ
นี่หูกับพวกกระป๋องบ่ให้มันหัวจังเนาะ
โดย
โดย เนาะ วันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเปียกเบิดแล้วนี่เนาะนะ
แม่น
โอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะมันสิพระมาแต่พุ่นกับพ่อแห้งเนี่ยนะล่ะ
โดย เปียกหมดเลยนะเวลาฝนตกแห้งๆนี่คันลมแห้งอยู่ก็บ่ได้
โดย เนี่ยอยู่ไสสาร
เสื้อผ้านี่มันเปียกหมดเลย
มื้อคืนก่อนแห้งบ่
แม่นคืนนี้
เนาะเพราะว่าคืนนี้บ่แห้ง
แม่นคืนนี้แห้งๆเปียกหมดเลยจนบ่ได้นอนเด้
โอ้ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องพาเพิ่นเปียกเบิดเลยเนาะ
อุ้มลูกไปเมื่อคืนนี้ก็ โดย
เอาลานเนี่ยเอาลานมาลูก ตกแล้วลูกเอ้ย โดยเฮ็ดจังได๋ซะเนาะนางเนาะผู้คันพามาทางนี้มันก็เปียกอยู่ได้เนาะด่าเนาะ
แม่น บัดพามาทางนี้ก็เปียกอีก
โดย คือว่าสิจึ้งบ่งใดก็บ่ได้เลย
บ่ได้
ก็คือหลังนั่นก็เป็นเฮือนอ้ายเนาะ
โดย
แล้วก็ ไปอยู่หันบ่ได้บ่นางก่อน
อยู่บ่ได้นะมันแบบว่าคือหลังนั้นมันบ่ดีหั้นนะ
เอ้าเป็นได้หลังนั่นก็
ขึ้นนอนก็แบบ มันมีแนวบ่ดีหั้นนะคือนอนบ่ได้
เป็นได้ล่ะ
แบบขึ้นก็เห็น
เอ้า
เห็นเป็นโตขึ้นย่างย่องขึ้นนี่นะอ้ายเอื้อย
โอ้ยเว้าแล้วขนลุกเลยอีหล่ะ
แต่กันบ่กล้านอนแต่เก่าน้องก็นอนอยู่ค่ะ
โดย
แต่ว่าแม่น่ะบ่ให้นอนบัดนี้น่ะมันบ่ดีเวลาน้องนอนก็น้องหามักเหลือมักไหลหั้นนะ
เออ
แบบคือมีแนวมาเต่งนี่นะ
โดย
อ้ายเอื้อน้องก็เห็นตลอดเห็นคนค่ะ
เอา
เห็นเสียงไห้เสียงฮ้องเวลานอนก็ แบบเฮ็ดให้ได้ยินเพียงผู้เดียวหั้นนะ
ไผได้ยินล่ะ
ส่วนหลายก็มีแต่น้องเพราะว่าน้องมีแต่น้องนอนเฮือนหลังนั้นแต่แม่น่ะบ่ให้นอน
โดยแต่เจ้าเคยเห็นบ่
เคยเห็นน้องน่ะเห็นดุกว่าหมู่
เป็นแบบใดล่ะ
แบบเห็นเป็นโตเลยแหละผู้ชายหั้นนะ
เจ้าได้คิดบ่ว่าเป็นไผ
น้องก็คิดอยู่ลางเทื่อเพิ่นก็ อันนอนข้างๆน้องหั้นนะเวลาน้องเลียวไปก็เห็นดำคลืออยู่
โดย คันขึ้นนอนหลังนั้นน่ะใด
แม่นเพิ่นมักอำ ก็บ่ฮู้ว่า อิหยังดอก
แต่คิดให้เจ้าคิดนี่ว่า
บ่แม่นคน
บ่แม่นคนแต่ว่าอาจจะเป็น
ผี
ผัว
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ผัวเจ้า
บ่
บ่ได้ผัวตัวผู้เสียนั่นน่ะ
บ่อันตั้งแต่เพิ่นบ่ได้เสียก็ มีอยู่แล้วมีตั้งแต่
โอ
สร้าง้เรือนหลังนี้ขึ้นแล้ว
มะนาวแตกเนาะ
โดย และก็เลย
แต่เจ้าอยู่ซี่แบบเฮาลาเฮาแนมไปนี่เนาะก็เห็นบ่หรือว่า
แม่นก็ค่ำคืนก็ได้ยินเสียงคือแบบคนย่างคนเว้าคนจากันหั้นนะ
โดยคือคนห้องนี่บ่
แม่นน้องน่ะได้ยินดูเสียงไห้อะเสียงเด็กน้อยเสียงผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเพิ่นว่ากันหั้นนะ แบบ
โดย
คือเป็นอัน บ้านเลยหั้นนะอยู่หลังนั้นนะ
คือบ้านของเพิ่นนี่เด็กน้อยเด็กแนวเลยบ่นางบ่
แม่น แม่น น้องเห็นดูแล้ววันนี้น้องเลยขึ้นไปตอนที่ว่าผัวน้องเสียหั้นนะ
โดย โดย
และแม่ได้บ่ให้ขึ้นไปมันรวมกันหั้นนะ
โดย โดยโดย ก็มีแต่ว่า ถ้าให้เจ้าอยู่นี่ก็คือย่านอยู่เลยนะเนาะ
แม่นก็ย้านอยู่
แต่ว่าเคยแล้วบ่
อัน
ก็เป็นตาย้านเนาะ
โดย
ที่เจ้าเว้ามาก็ได้
โดย
บ่เป็นหยังเนาะสู้ไปก่อนเนาะล่ะเนาะ
โดย
ถ้ามีเฮือนดีก็น้องก็คือสิบ่ย้านปานใดแม่นบ่
แม่น
อาสู้ๆ
นอนเรือนหลังนี่แหละปลอดภัยดีหั้นนะ แบบบ่มีอิหยัง
โดยก็คือว่าสมมุติว่าหัวเนาะไปนอนหลังนั้นแล้ว แต่ว่าทางน้องเพิ่นก็ เห็นเป็นเงาเรื่อยๆ
แม่น อ้ายน้องก็เห็นเบิดหั้นนะลางเทื่อก็แบบเพิ่นโดดคือลงใส่หั้นนะ
โดย บ่
แม่น
โดยก็คิดอยู่เด้อเนาะนางเนาะ
ก็คิดตามวิทย์น้องก็ย้านอยู่เนาะน้องบ่เคยเห็น
หรือว่าเฮือนหลังนี้เป็นไม้เก่าเพิ่นบ่นาง
แม่นเป็นไม้เก่าซื้อเรือนของเพิ่น
โอ้สัมพอเนาะ
ซื้อเรือนเก่าของเพิ่น
โดย เนาะเฮือนก็คือว่าจบเจืออยู่เนาะโดยนะเด้อพ่อแม่พี่น้องสิให้เบิ่ง
แม่น
คือว่าจบเจืออยู่แต่ว่ามันยันมีทั้งเงาทั้งหยังก็เอาขออนุญาตเด้อบ่ได้
ตะกี้ก็มีพอกมีผา แต่ว่าม้างออก
บ่ได้ลบหลู่เนาะก็เฮาอยากให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
โดย
โดย <laughs> เพิ่นซื้อไม้เก่าหั่นแหละเนาะนาง
แม่น ชื่อเฮือนเพิ่นเลยนะ ชื่อเฮือนเก่าเลยนะ เพิ่นเจ้าขาย
แล้วเอามาปลูกนี้
แม่น
โอ้
ตอนนั้นก็เจ้าของเฮือนน่ะ ลูกเพิ่นก็มีแต่เจ็บมีแต่โซ ใส่เลือดอยู่ตลอด บัดนี้เพิ่นเลยขายให้น้องบัดนี้
โดย
ขายให้เอื้อยของน้องหั้นนะ
โดย โดย
ได้ซื้อเอา และลูกเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังเลย ตกมาครอบครัวน้องก็มีแต่แนวเจ็บ มีแต่แนวเป็น หาเงินก็ได้ก็บ่พอสิได้ มีแต่หาปัวกัน
โดย โดย เนาะ พ่อแม่พี่น้องสิว่าแนวใดซะเนาะ โดย โดย จั่งใดก็มีแต่ว่าระวังเนาะ เฮามีแต่เปิดพื้นเปิดไฟให้สว่างเด้อนางเด้อ เอื้อยก็เป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้อ
โดย
โดย โอ้ลมนำน้องเพิ่นก็สิได้เอาเงินให้ค่ายาเด้อนางเด้อ จะไปโตยาเนาะ โดย <laughs> ไปโตยาหรือว่าซื้อขนมขนมเนาะ ยายังบ่เบิดก็ได้ก็น้องเพิ่นก็ลำบากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย โดยก็เงินส่วนนี้ก็เป็นจากอ้ายฝั่งไทยเพิ่นแหละ ก็ฝากมาให้ทางเอื้อยก็ไปช่วยเหลือคนที่ว่าทุกข์ยากนั่นนะ
โดย
โดย โดย ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นในเด้อล่ะ
โดย ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
อยู่ฝั่งไทย
อยู่ฝั่งไทย ที่ฝากเงินมาให้น้อง ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยเงินทอง อ้ายให้น้องมาส่ำใดก็ขอให้คืนให้อ้ายไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โอ้ย สาธุ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะนางเนาะ
โดย
ก็ยังไว้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ เป็นค่าหืดค่ายากะ จั่งใดกะ ถ้าเพิ่นให้มาใหม่กะ เอื้อยกะสิมาให้เจ้าอีก แต่ว่า กะคนละเล็กคนละน้อยว่าซั่นซะ เพราะว่าทุกคนที่ว่ายังลำบากกะหลายนางเอ้ย เอื้อยก็ต้องไปได้ทำ ก็คือเห็นเจ้าองค์ซี้แหละ ค่าข้าวต้มขนมไปเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย โดย จั่งใดเป็นกำลังใจให้เด้อนางเด้อ
โดย
โดย โดย กะซั่นเอื้อยเมือกันเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย สำบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดย ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮามาได้เห็นน้องแพรวาก็ โอ้ย ชีวิตเพิ่นกะเนาะ โดย โดย ก็คือเพิ่นว่าเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮือนซานก็สมมุติว่าหลังนี้เป็นของเพิ่น แต่ว่าหลังนี้ก็สิเป็นเฮือนของเอื้อย แต่ว่าคันสมมุติว่าหลังนี้ฝนรั่วเนาะ ก็สิมานอนหลังนี้ก็บ่ได้ เพราะว่าน้องว่าไปนอนแล้วก็เห็นนั่นเห็นนี่เนาะ ก็น้องเพิ่นก็ย้าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่น โดยก่อนอื่นสาวบุญตาขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายฝั่งไทยเด้อเนาะ ที่ไว้ ที่มีเงินส่วนหนึ่งให้น้องไปให้ทางครอบครัวที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะ ก็คนละเล็กคนละน้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โดย จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้ออ้ายเด้อ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บ่ให้มาใกล้ ก็ขอให้ร่ำให้รวย อ้ายให้มาเท่านี้ก็ให้กลับไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อ โดย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย สุขภาพเข้มแข็ง ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย การงานก็ยิ่งเจริญก้าวหน้า ขอให้มั่นยืน มั่นยืนเด้ออ้ายเด้อ โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าท่านใดอยากจะซอยน้องแพรวา เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหรือว่าอีหยังก็ได้ คนละเล็กคนละน้อย บ่ว่ากันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่น โดย ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี